นานาโพสต์ระบายเจอคอมเมนต์พาดพิงถึงลูกรุนแรงทำเอาหัวอกคนเป็นแม่ถึงกับทนไม่ไหวสำหรับนานาไรบีนาภรรยาของเวไทเทเนียมหรือปริญญาอินทชัยที่ล่าสุดออกมาโพสต์ข้อความระบายความในใจหลังจากที่มีดราม่าเพลงใหม่ไทเทเนียมออกมาก่อนหน้านี้โดยระบุข้อความว่าเข้าใจได้ถึงการถูกวิพากษ์วิจารณ์ในการทำเพลงมีคนถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างมีคนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ไม่สามารถเข้าใจได้จริงๆสำหรับคอมเมนต์ที่พาดพิงถึงนานาและลูกๆด้วยคำพูดที่ใช้ว่าเด็กอย่างรุนแรงเหลือเกินถ้าจะว่านานาเอาจริงๆเราอยู่ตรงนี้มานานเราแข็งแรงพอที่จะรับได้นะแต่เด็กไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะคะในฐานะของคนเป็นแม่อยากจะขอว่าอย่าใจร้ายกันถึงขนาดนี้เลยมันคือเพลงเพลงหนึ่งที่ศิลปินตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงตามฉบับวัฒนธรรมของเพลงเขาไม่ได้เกิดจากเจตนาอะไรที่ไม่ดีเลยทำไมมันไปไกลได้ขนาดนี้เนาะซึ่งใต้โพสต์ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแปะรูปหัวใจสีแดงให้นานากันอย่างรัวๆไปเลยค่ะ